ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวลูกนะคะวันนี้ตัวลูกอยู่ที่คาเฟ่แห่งหนึ่งหลังมอคคอกไข่นะคะซึ่งช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงตัวลูกมอมมอยนะคะซึ่งหัวข้อเราจะพูดถึงเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันคะ่ะและแขกรับเชิญพิเศษของเราคือใครนั้นสวัสดีค่ะสวัสดีสสดค่ะคุ้งมากนะคะนี่สวัสดีค่ะชื่อดมนะคะเป็น พื่อนนของเด่คะอะไรนี้นะคะก็คือคุณโดมนะคะเอาฟิตวันนี้ก็คือจะพกร่มตลอดเวลานะครับปไปเราเข้าไปด้านในกันเลยอุ้ยอุ้ยตายหรอแรงลยวแรงเกินค่ะทุกคนไม่ได้ไม่ไกลเลยค่ะสวัสดีค่ะอ่ะทุกคนค่ะดิฉันเพิ่งสั่งไปแล้วก็นั่งอ่ะเมื่อกี้ว่าไงนะ เราเปลี่ยนที่กันเลยวันนี้คนเยอะไปที่ไหนเอ่ยอันนี้นะคะแซบไม่ก็กะขมตะแกนและนี่นะคะก็จะเป็นแฟนงของเรานะคะ,ะมอมลายจะมีอีกคนหนึ่งนะคะแต่ว่าอีนางนั้นก็จะติดธุระานะบอกไว้เลยนะคะก่อนที่เราจะย้ายที่เราจะ,าจะมาเล่าถ <Wow. S 1> ึงประสบการณ์นะคะที่เรานั้นเรียนเอกภาษาญี่ปุ่นตอมอปลายณนะโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นริมลางรถไฟค่ะ ค่ะเวีลคัมทูตัวลูกนะคะช่วงตัวลูกมอมอยนะคะวันนี้ดิชันค่ะตัวลูกนะคะแล้วก็โดมค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็กที่ไม่ค่อยมาออกซองแต่ก็เพิ่งมาอ่าเดี๋ยวคือหัวเรื่องวันนี้ที่เราจะคุยก็คือตำนานนะคะการเรียนมอปลายเอกภาษา,ษาญ,ญี่ปุ่นณโรงเรียนดังสวัสดิ์ขอนแก่น ที่มาเล่าเนี่ย que, ไม่ได้มาดิสเครดิอะไรเล่าเฉยๆนะคะว่าพวกเรานั้นทําอะไรมาบ้างทําไมอะไรยังไงเนาะเผื่อใครเห็นแล้วจะอาจจะไปเป็นแบบแรงบ,บันดาลใจที่จะไม่เข้าือเข้าก็ได้ <laughs> ใช่อืออะไรก็ได้อืมอธาก่อนตอนเราอยู่มอสีกันทําไมเข้าอีกญี่ปุน่นถ้านี่อะจริงๆไม่ได้สนใจด้านญี่ปุ่นเลยตอนแรกนะจริงๆเพราะว่าตอนแรกอะคือ เราด้วยความที่เรามีพี่สาเนาะเราก็จะแบบว่าพี่พี่เขาเรียนเยอรมันไงเนราญาติเราก็อยู่เยอรมันเขาพูดได้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเผือว่าจะเรียนเยอรมันดีด้วยความที่ตอนนั้นเหมือน LGBT เขายังไม่ได้เปิดอะไรมากขนาดนั้นแบบว่าสาวสองคนเดียวในห้องอะ่ะถ้าเข้าเยอรมันอะ่ะ าจจะเงาคือก่อนที่จะตัดสินใจเข้าเนยก็แนะนําเพลงนั้นนู่นนี่แต่ส่วนใหญ่เนยจะเป็นคนที่ฟังเพลงญี่ปุ่นมาเลยทําให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราก็ฟังเพลงญี่ปุ่นเราก็ชอบนะอ<ล>ะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอลองเข้าดูก็ได้<ม>ในเ <จะ S 1> มืม่อ<ม>เป็นสิงที่เปิดใหม่เออที่เปิดปีแรกก็ตอนแรกก็จะเข้าเยอรมันแต่ว่าชอบญี่ปุ่นอยู่แล้วก็เลยเออเบนไปเลยเลือกเยอรมันอันดับสองญี่ปุ่นอันดับหนึ่งตอนแรกจะลงฝรั่งเศส เพราะว่าไปกระเทยบ้าเดินแบบ,บามาก,กตอนนั้นคือชอบเดินมาก <c oughs> ทีนี้ก็แบบไปได้กินข่าวลืออะไรเขาว่าฝรั่งเศสมันมีกีเพศนั่นนู่นนี่คาศัพท์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ร <c oughs> <c oughs> ู้สึกว่าแบบญี่ปุ่นก็ได้อิโดก็ไปญี่ปุ่นนะก็ไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ได้อะไรอย่างก็เลยเพอญี่ปุ่นก็เลยเป็นจุดก,กาเนิดว่าทําไมถึงเรียนญี่ปุ่นอันนั้นคือ,ค,อคือไม่มีไม่มีใครมีพื้นฐานญี่ปุ่นเลยแล้วอาจารย์ญี่ปุ่นคนแรกที่มาเซโยโกะเนาะ ชา<ช>ยชายสซโยโกตอนนั้นเจอกันแรก,แรกๆเลยไหมที่ได้ถ่ายรูปแรกๆเลย<อ>คือไม่รู้ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้วทีเนี้ยเซสายเนาะเซสายก็บอกว่าอันเนี้ยชนเซโยโกเซญี่ปุ่นเขามาถ่ายรูปเนี่ยคือเราจะเรียกอาจารย์สอนเราว่าเซนเซนะคะที่จริงบาคนจะเอาชื่อแล้วค่อยเซนเซแต่ว่า เด็กไทยก็จะเป็นเซ่แล้วตามด้วยชื่อเออทีนี้เซซาก็บอกเนี่ยไปชวนเซโยโกะมาถ่ายรูปสิชวนยังไงบัดนี้ห้ามพูดเซ่เซยมเลยว่าห้ามพูดภาษาไทยหรืออังกฤษนะแล้วคือตอนนี้ยังไม่ได้เรียนนะงงวะตัวอักษรเลยไม่รู้เลยจะมีเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่แบบว่าจู่ๆก็คือพูดได้จากไหนก็ไม่รู้แล้วก็ไปพูดอะไรชินชินอะไรทเตหมุกทตหมกอะไรก็ไม่รู้งงเรพูดอะไรนี้ก็เห็นว่าเอ้าคือบอกได มันก็เลยเป็นฟีลแบบว่าไม่ได้การละอ่าก็เลยฟีลแบบลงคอร์สหนึ่งกลุ่มอะไรเงี้ยเนยกับอะตอมเป็นคนที่เข้าใจยากแต่อตอมจะเป็นคนที่เข้าใจยากคุณตอบไีกอีกถ้าหาชาทุกคนอยากหรือว่าตอมคือใครปกติในห้องเราจะมี4ีคนที่สนิทกันใช่ไหมจะมีจะมีตัวลูกนะคะแล้วก็มีอีโดมอีเนย์อีนึงชื่อว่าเอตอมวันนี้มัตติทุลาไม่ได้มาเสิร์ตลูกปึ้งนะคะอะตอมนะคะก็คือนางจะเป็นคนที่เข้าใจยากที่สุดแล้วในบรรดาเพื่อนทั้งหมด แต่เรื่คือพอเรียนแล้วอะเราเป็นตัว็อปนะแล้วก็บอกว่าเพื่อนเ็าชอบมาขอนลอกนั่นลอกนี่จนมีเหตุการณ์วันหนึ่งมาขอลอกตอนสอบแล้วมันเป็นสอบออนไลน์ <c oughs> ปึ้งเราย้ำว่าถ้าลอกกัลอกได้แต่อย่าเอาหมดนะย้ำแล้วย้ำอีกใช่ไหมอย่าลอกอะเวลาลอกอย่าลอกหมดเพราะว่านางอะไม่เคยผ่านเลยใช่ไหมล่เาเวลาสอบเหมือนคะแนนจะเต็ม20มั้งแล้วสอบปุ๊บผลคะแนนออกมาปรากฏว่าอ่ะเ <c oughs> ด่นเต็มโอเคทุกคนก็สบายใจเปิดมาถึงชื่อคนหนึ่งปึ้งคนนั้น1ิ เพื่อนทังคลองฮะริงหรอแล้วทุกคนคือหันหน้ามาหาฉันแบบเซายคือไม้เยอะซังเลยเนาะมันก็เลยเป็นฟีลว่าที่จริงเซายก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกไซายก็เลยให้เล่นละครเนี่ยไปบอกเพื่อนคนนั้นนะว่าแบบเนี่ยเด่นโดนหักคะแนนนะนั่นนู่นนี่ทอมิีไม่ได้โดนหักนะคะเนี่ยเด่นโดนหักคะแนนนะนั่นนู่นนี่เออสุดท้ายก็ไม่มีใครโดนหักทั้งนั้นนะคะกลับจะมีบักอันนึง อันนี้ขอบกูชื่อเลยปักแชมป์สอบในห้องสอบปลายภาคแชมป์อันเล็กที่สองแล้วแชมป์จะนั่งอยู่คนที่สองเนาะเขาจะเรียงตามเป็ที่เรียงเอียงลงมาแถวตอนเรียงแล้วกูเล็ที่หก<ๆ>แล้วกูจะนั่งคนที่หกแล้วางเนี้ยเวลามันจะขอรอบอะในสภาพนะ มันนั่งตรงใช่ปะแล้วมันจะหันข้างมาไปหันทั้งตัวเลยนะแล้วอีเพื่อนก็คือพยาแบบมึงหันไปหัน,หนกลับไปอย่งหันมาเพราะว่ามันโป๊ะค่ะมันไม่มีอะไรเมียนตอนตอนเซคุมเซคุมโหดจริงๆนะแบบอันเนี้ยกลัวจริงๆคือกลัวแบบกลัวเซเห็นหรือว่าเซเักคะแนนจริงแต่ด้ยวยความที่นี่นั่งอยู่กลางห้องอ่ะนี่เลขที่สิบเจ็ดเนาะเกือบเกือบกลางห้องนี่จะเห็นทุกเพื่อนนกนี่จะเห็นทุกอย่างเลยเหน้่อยนะขึ้นมาอีแชมนั่งนี่ละมึงแต่ฉันก็จะเป็นความยุติธรรมสูงเนี่ย แบบแอปมีได้ยินบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เด่นสอบเด่นจะนั่งไข่ห้างแล้วก็จับคออย่างเงี้ยชอบจับคอเนี <c oughs> คือไม่เข้าใจเหมือนกันจะนั่งไข่ห้างอย่างเงี้ปึ๊บจับคอจ <c oughs> ะกระตี้คอ ก็ทำไม่รู้ไป็ลายครับชอบจักาซี้ไหปลาแต่ว่าใดๆคือต้องบอกก่อนว่าเราสองคนเคยไปญี่ปุ่นเนาะใช่เคยไปญี่ปุ่นไปทุนซากุระโปรแกรมซากุระ Exchange in Science Program ซึ่งในโรงเรียนเราได้ไปสาคนเนเอกเนาะได้ไปสามคนอีกคนหนึ่งชื่อเบนซ์อิโดมแล้วก็ตัวลูกเบนซ์อิโดมแล้วก็ดิชานนะคะต้องบอกว่าต้องขอบคุณอาจารย์ทุกคนนะคะที่แบบว่าขอบคุณะคะให้โอกาสนะที่ให้ไปจะบอกว่ามันเป็น ประสบการณ์ที่ดีมากมันก็เลยเป็นแบบว่าจุดประกายหลายอย่างในชีวิตรู้มากคนที่จะได้ไปแทนอีดมคือใครคะใช่ตอนตอนแรกจะเป็นเนยนะตอนแรกจะเป็นเนยเออแต่ว่าอะไรก็ไม่รู้ปเห็กัเอเซนก็นเลยไม่ได้ไปแต่ตอนนั้นเราช็อกมากเลยที่รู้ว่าจะได้ไปเนาะใช่ชอ็อกือทำตอนไม่ถูกจรงหัวคือจะจะเอาเงินจากไหนแต่ต้องบอกว่าโครงการนี้ฟรีทั้งหมด มากฟรีจนแบบเลยเอางี้วตอนนั้นอะเอาเงิน3คนรวมกันอะหมื่นเดียวเงินที่เอาไปก็มีแค่ค่าของจบตวิทยาที่เราแบบอยากซื้อเองใช่ใช่คือที่คือที่เอาไปตอนนั้นไปแลกจําได้ว่าใช้เงินหมื่นหนึ่งสามคนรวมกันนะหมื่นบาทของฉันเจ็ดพันใช่ใช่ใช่มีสี่ห้าพันเอออหมื่นกว่าบาทนี่แหละประมาณนี้แต่ว่าเขาก็จสิดพอกเก็ตมันนี่ให้ ให้ไปช็อปของกินก็มีคือมันแบบจําไม่ได้ว่ากี่หมื่นเยนนะแต่แต่เขาก็ให้เยอะเหมือนกันนะครับต้องขอบคุณเขามากมานะคะที่แบบว่าเอ็นดูพวกเราเพราะว่าเราแบบเราเราแฮปปี้จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณแอปเปิลเซนเซนเนาะใช่แอปเปิลเซนเซนเป็นคนที่เอาโครงการมาให้พวกเรารู้สึกว่าขอบคุณมากแล้วก็เซตาเซตาเป็นคนที่ยื่นโครงการให้เราที ขอบคุณมากมากแต่พอได้ไปมันจุดป,ประกายหลายอย่างมากเลยนะแต่ไปช่วงนีใไปไนร่วงแต่ตลกตรงที่ว่าจะมีวันหนึ่งวันที่สองเราจะได้ไปไหนนี่แหละโรงงานทโมจิคือโรงงานทโมจิแล้วทีนี้คือวันที่สองอะเซนเซไม่สปอยอะไรอยู่ดีไปจอดอยู่หน้าหน้ามหาลัยหนึ่งโตใะไรโตเกียวไดกับเผื่อแล้วทีนี้พอไปจอดอยู่หน้ามหาลายัเยเซยเพูดว่า วันนี้เราจะไปโรงงานทําขนมโมจิแต่เราจะไม่ไปกันแค่นี้เราจะไปกับนักศึกษาอาหารอะรของทางญี่ปุ่นเซยืนข้อแม้ว่าต้องให้คนญี่ปุ่นนั่งกับคนไทยเท่านั้นห้ามเป็นคนญี่ปุ่นกับคนญี่ปุ่นแล้วก็คนไทยคนไทยซึ่งฉันเดนังตอนนี้นฉันูดอะไรไม่ได้เลยนอกจากโอ้ย ขาแวันนั้นเดืกแค่นี้พูดได้แค่นี้จริงๆนะเราเขาก็เหมือนพยายามสื่อสารพยายามใช้ท่าสเลดนี่ก็พยายามใช้ท่าสเลดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามเขานั่งนิ่งเลยค่ะแล้วพอไปถึงก็ไปทําอะไรนะโรงงานโมดิไปเดินเนาะไปทําแก้วแล้วก็ไปคาดแก้วทําลายแก้วทําทลายแก้วเมคลวดลายของแก้วไม่ใช่ไปทําลายแก้วที่ไปวัตุแก้วแต่นี่แน่คือเหตุการณ์ที่ต้องเล่านะคะก็คือตอนอาบน้ำสบมาเขาโฟโตรวมต้องบอกว่าเราไปนะรงเยนเราจะไปสามคน มีกระเทยสองผู้ชายหนึ่งสว่าแล้วเขาก็จะแบ่งนอนเป็นโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนเนาะแล้วเราก็ได้นอนโรงเรียนแก่นนครก็นอนห้องนี้แล้วห้องนั้นอ่ะมันไม่มีไม่มีห้องน้าในตัวนะห้องส้วมก็จะเป็นเอ่อก็ต้องเดินไปห้องส้วมปวดฉี่อันคืนก็ต้องไปห้องส้วมแล้วก็จะมีห้องลากมือห้องแปรงฟันอีกห้องหนึ่งห้องส้วมอีกห้องหนึ่งแยกแล้วก็จะมีห้องอาบน้ำห้องออฟลุอีกห้องหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกเลยว่ากระเทยหัวโปเพึ่งหัดเทคอร์โมนนมตุ่มตอะไรเงี้ย แรกๆอ่ะคนอื่นเขาก็ไม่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 ไมค่อยกล้าหรอกเขาก็อายกันแต่พวกผู้ชายที่ไปอ่ะเขาก็แบบปรับตัวได้เออ <ๆ S 2> บางทีเขาก็ปรับตัวได้ก็จะ <c oughs> มีอีกเธอสองตัวนี้แหละตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาก็คือไม่ได้เข้าโอฟุโรเลยแม้แต่ครั้งเดียวแค่ถ่ายว่าอาบนําที่ไหนคือมันแย่มากเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะความที่ไม่กล้าถอดเสื้อผ้าให้มันหมดแล้วก็ไปอาบรวมกันใช่ไหมว <c oughs> ันแรกอ่ะเราไปห้องคุกห้องพี่ดิวอ๋อไปอาบน้ําที่ห้องพี่ที่เขาแบบคอยประสานงานช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยพี่ที่คอยดูแลเราอ่ะ แล้วทีนี้แบบว่าพี่เขาก็ใจดีพี่เขาก็ให้เราอาบน้ําแต่ทีพี่เขาว่าหนูต้องลองอาบน้ําที่โอฟูโรดูนะมันเป็นประสบการณ์ใ,ใหม่หนูต้องลองที่จริงเรอลองพยายามจะเข้าหลายรอบแล้วเราไปดูว่าเวลาปิดมันคือห้าทุ่มแล้วเราก็แบบว่าโอเคงั้นเราไปห้าทุ่มครึ่งงั้นเราไปเที่ยงคืนพี่กับเธอสองคนก็นัดไปโอเคห้าทุ่มครึ่งไปแบบโ,โอเคปิดแล้ว อย่าทำตามนะคะถ้าปิดก็คือปิดเนาะอ่ะเราก็เข้าไปอุ้ยไม่มีคนสบายมากกโอ้โทนี่เป็นของเราละเผอิญว่ามันไม่ใช่แค่เราที่คิดถอดถอดเสื้อยังยังไม่สุดเลยนะถอดแค่นี้อยู่ดีวผู้ชายผู้ชายเป็นแก๊งเลยนะญี่ปุ่นใช่คนญี่ปุ่นแท้ๆแท้เๆคนญี่ปุ่นแท้ๆเป็นแก๊งเลยห้าหกคนแตวก่อนช่วงโซนโซนหนูหนาะร้งโยกใส่มอสุแล้วมันก็แล้วเขาถอดเลยอึ้งเห็นหมดเลย ใจหนึ่งก็อดีจังอีกใจหนึ่งก็แย่ใจคุณอาบน้ำยังไงพสแล้วเราแก้ปัญหาโดยการถอดเสื้อออกพับคือรอให้เขาอะเข้าไปให้หมดคือเขาแบบยืนคุยอะไรแล้วช่วงเซ็งช่งที่จังจบปูู๊อีกทีก็อีโดมกลัวไม่ต้องแล้วเอาไงยโมนี่เลยบอกเด่นว่าไม่ต้องและทำทำท่าตัวกอนแอปพั้าก็เลอแอปพับพับพับเสร็จขี้พับไม่ นี่นี่แอปเสร็จหัวอีโดมอีโดมไม่แห้งสักทีอย่างเงี้ยผมสั้นต้นิดเดียวเองเขาก็งงว่าอีสองตัวนี้ทําอะไรทําไมไม่เข้าไปในห้องน้ำสักทีอะไรเงี้ยเขาแต่แม่แจใจแล้วก็ไม่แล้วแจะเข้าไปให้หมดก็จะได้ออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือก็เลยเป็นแบบว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีกับไม่ดีร่วมด้วยกตกใจมันตกใจเพราะว่าเราแบบไม่เคยไง แล้วคือก็จับกระเธอไปอาบน้ารวมอย่างเง<ช>ี้ย <ๆ S 2> สุดท้ายก็ไปจบที่ซิงบางหน้าแต่โครงการนี้ดีมากเลยนะก็คือจบวันหนึ่งอะเราจะได้เขียนไดอารี่อ๋อใช่ต้องเขียนมิกกี้เนาะเรา<ด>เราจะได้เขียนไดอารี่ทุกวันว่าเราไปเจออะไรมาบ้างเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งดีนะเพราะว่ามันเป็นช่วยในการฝึกภาษาเรามากขึ้นอะไรเงี้ยแต่เดีคือวันที่ไปถึงเขาต้องให้เราทําการแสดงเนาะเออใช่ใช้แสดงพวกเราก็แบบว่าด้วยคนที่นี่เป็นลีดวันก่อนกลับอือนี่เป็นลีดเนี่ยผเอิญผเอิญมันเกี่ยวกับแบบชาวนา ก็เลยเอาคอนเซปต์ชาวนาใส่ชุดอะไรน,นะมอห้อมเนาะออไปทําการแสดงวันปรากฏวันเลิศมากเขาชอบมากเขาก็อยากดูโชว์อีกวันสุดท้ายเชื่อปะวันนั้นนะ่าเหมือนจะเป็นวันที่ฝนตกอัาน,นี้ว่าคืนสุดท้ายก่อนกลับเหมือนจะเป็นคืนที่ฝนตกแล้วหนาวมากแล้วเขาเใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ถือกางเกงสั้นแล้วซ้ำไม่พอมันจําได้ว่าตอนนั้นรอยอยู่ล็อบบี้แล้วต้องขึ้นอีกอาคารหนึ่งแล้วพื่เอนตอนนั้นโทษนะปวดอึแล้วแบบว่าก็เลยอ่ะมีสูตรใช่ไหมมีเสื้อโค้ทมีเสื้ออะไรอ่ะอะโดมฝากหน่อยนะนี่ก็ข้อห้องน้ำแล้วก็มีออาารรยคน ทีนี้ออกมาปุ๊บหายหมดเลยเสื้อผ้าที่ฝากไว้ก็หายใช่ใช่ตอนตอนคือตอนที่พระท้งพิสยคือคือเพราะมันขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วแล้วอาจารย์รอแล้วคืออะไรเสื้อกันหนาวกูหายค่ะแล้วมันกูหนาวแล้วหายหายไปเลยป่ะโยมเอาขึ้นไปไม่บอกว่านี่นี่ด้วยความที่แบบเออเด็ดมันท้องเสียก็เลยแบบหวังดีหวังเดีรวพี่ว่าเออถือให้มันหน่อยก็ได้ของอ่ะกูหนาวค่ะก็คือทิ้งเสื้อไ้ให้กูหน่อย แล้วฝนตกอะ่ะวันนั้นน่าฝนตกทีนี้พอขึ้นไปปุ๊บนั่นนู่นนี่ปั้งโอเครับประกาศสิบบัตรรับอะไรเรียบร้อยเขาไม่ดูโชว์เราห <c oughs> มายถึงว่าเวลามันจํากัดเนาะ <c oughs> ใช่ใชแล้วคือของที่หอบไปก็คือต้องหอบรวมไปร่ม,ม <c oughs> แล้วชั้นค่ขึ้น <c oughs> วันนั้นค่ขึ้นแบบขึ้น <c oughs> แบบโอ้คือไม่สามารถไปหนี่ยตอนนั้นประมาณหกโมงเย็นทุ่มหกโมงครึ่งหกโมงเย็นประมาณเนี้ยแล้วทีนี้ก็กลับห้องเข้าไปเก็บของปั้งนอนลงไปสลบแบบท่านั้นเลยปึ้งคือเตรียมนอนแล้ว อีโดบอกเดินไปชิบุยากาันประมาณทุ่มเกือบทุ่มไม่ไปโดมไม่ไปกูไม่ไหวแล้วเออกูหนาวกูหนาวไม่ไหวไม่สบาย,บายอีโดมก็บอกพูดคํหนึ่งขึ้นมามึงเพื่อนกูนไหมมึงเพื่อนกูอีโดมพูดคำนี้ขึ้นมากูก็แบบเออกูไปก็ได้ <c oughs> ทนเยวเปลี่ยนทุกอย่างแล้วทีเนี้ยพอไปผู้ปะใส่แมสต่เสื้อคลุมสีดําถุงมือสีดํา กางเกงขาย,ยาวสีดํารองเท้าผ้าใบคุมหมดสีดําหมดเออก็ไปองหนาวไปไปก็โอ้ทราามานมากนั่งรถไปโอ้ <c oughs> พอไปถึงูชิบุยามันจะมีห้าแยกเนาะทุกคนก็ตื่นเต้นกรีดกันว่าห้าแยกอีกกะระทยคนนี้โอ้ <c oughs> ตายกู แล้วเหมือนจะจำได้ว่าเราจะไปยูนิโคลคือต่อก่อนจะไปยูนิโคลต้องเล่าก่อนว่าไม่รู้ว่ายูนิโคลอยู่ไหนเรื่อยความที่เรียนภาษาญี่ปุ่นมาก็แบบอุ้ยไปถามทางสักหน่อยไปถามพี่ผู้หญิงคนนึงคนญี่ปุ่นอะไรสักอย่างก็บอกก็พูดแบบเกือบกลงกลางไปเนาะเขาก็แบบมองแล้วหยิบโทรศัพท์อย่างเงี้ยแล้วก็เยอะงยะเนื้อสภาพนะเสื้อสีดาําคุมหัวถุงมือสีดาํากางเกงสีดาําขายาวรองเท้าสีดาําคุมหัวปิดปิดหมดทุกอย่าง แต่ถ้าย้อนกลับไปมองตัวเองก็รู้สึกว่าเออเนาะเป็นกูก็ก็กูหือนกันอะไรอย่างนี้แต่พอถามนั้นนู่นนี่ปุ๊บก,ก็ก็ยังไม่ได้คําตอบไม่กล้าคุยด้วยสุดท้ายก็รู้จักรุ่นพี่อีกทีนึงก็เลยเดินไปซื้อของใน,นนี่อะแต่ใดๆคือพอซื้ออะไรทุกอย่างเสร็จแล้วอะจะกลับใช่ไหมเอออีนเนี้ยมานั่งหลับอยู่ห้าแยกชิบูย่าเหมือนมันจะเป็นร้านขายอะไรสักอยู่ตร,ตรงตรงไฟแดงเลยนะตรงไฟแดงเลยแล้วมันจะมีร้านอะไรที่เป็นอยู่ตรงหัวมุมนั่นแหละนั่งหลับข้างหน้าตรงนั้นนั่งหลลลัคืออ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 ไไม่่่เเเาาาะะรรแ้้้วววชีวีีิตตตนนอนนนนกกกููขขยยงด พอไปพอไปกับถึงที่พักอ่ะเด่นมันนอนโดยการที่มันทั้งแบบนอนต้องไายกระเป๋าอ่ะแล้วมันไม่ถอดชุดมันถอดแค่รองเท้าคือแบบนอนปึ้งหลับหลับเลยนี่เลยเด่นมันหลับแล้วหลับเลยคือคือจะบอกให้มันถอดกระเป๋าก่อนแต่ไม่ได้แล้วก็เลยอ่ะแล้วแต่พอตื่นมาปุ๊บเหมือนกับแบบเราจะได้ไปวัดอาซากุสะเนาะวันสุดท้ายก่อนกลับอาซากุสะโรดมากในฟองหลังด้วยผมไปหลับ แต่เดคือก็เป็นประสบการณ์ที่ดีใช่มันมันเลยทําให้เนี่ยรู้สึกว่าต้องตั้งใจเรียนญี่ปุ่นมากขึ้นหลังจากนั้นอะ่ะ<อ>พอเออพอพ,อพอมอห้ามาเนาะนี่รู้สึกว่านี่เรียนเข้าใจมากขึ้นเราก็รงเรียนพิเศษกับเด่นกับเนยแล้วทุกคนก็เริ่มเรียนแบบจริงจังกันมากขึ้นแหละก็เริ่มนันนุนี่รเรียนพิเศษกันฐนะานกันนันนุนี่อุ้ยแต่จําได้ว่าแบบมันจะมี <S <S เือไซเซนเซียเป็นคนคิดอาชาเลนจ์นี้ขึ้นมาเลยว่าจะมีคันจิห้าสิบตัวให้เราไปจําแล้วก็ จำให้ได้ห้าสิบตัวแล้วมาคัดให้ได้ห้าสิบตัวซึ่งเป็นชาเลนจ์ที่รู้สึกว่าอยากทําให้ได้มากเป็นชาเลนจ์แรกมากเลยมิกติบัติให้ด้วยเนาะใช่ตอนนั้นเหมือนตีแบบจริงจังเลยนะใช่เราเราทีนี้แบบว่าก็ก็เลยทำหูแบบตั้งใจมากจาไปห้าสิบตัวตอนตอนแรกคือเซ่จะยังไม่ให้เขียนเป็นคันสิเซ่จะให้เขียนเป็นฮิลาร์กันะก่อนเข้าใจไหมเห็นคันจิตัวนี้อ่านว่าอะไรก็เขียนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนี่จำได้ว่านี่ผิดข้อเดียวจําได้เลยสี่สิบเก้าเต็มห้าสิบแล้วผิดคําว่ามิกิ ลังเลว่าเติมเต็งๆหรือว่าไม่เติม,ม,เ,ตมเลยแบบเวีไดา้มากไม่เอารอบหน้าต้องได้อะไรอย่าหงหลังๆม่าก็เหมือนเริ่มสอบได้ท็อปห้องมากขึ้นแต่ใๆ,ๆคืออะไรนะช่วงจะเข้ามาหาหลัยโรงเรียนจะมีจัดติวเนาะ คือติวแบบในหอประชุมอะไรเงี้ยติววิชาแบบแต่ก่อนจะเป็นเก็ตเชื่อมโยงใช่ไหมเป็เก็ตเชื่อมโยงนะและนี่คือแบบว่าอยากเข้ามอแต่ก่อนมคจะไม่ได้สอบนิดเซเหมือนปัจจุบันแต่ก่อนเขาเรียกว่าสมรรถนะใช่สอบสมรรถนะใช่ไหมสอบโคต้าสอบโคตาคือสอบสมรรถนะของทางมคใช่เพือมเป็นคนสอบเขาสอบเองทีเนี้ยภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่าสมรรถนะภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะส่วนแพทก็เอาไปยื่นที่ที่เขารับแผทเจ็ดจุดสามอะไรเงี้ยตอนที่สอบเนาะเขาก็จะมีการจัดติวในห้องประชุมนั่นนู้นนี่ ึ่งฉันเป็นคนที่เข้าติวทุกครั้งแต่สันอีโดมายังคืออีพวกนี้ไม่มาเลยฉันก็นั่งติวคนเดียวเราเราคือโดดเฉาบ้างแล้วก็เข้าปุ๊บอีนี่หลับจริงจริงนะทุกคนมันมันง่วงแล้วมันเลยหลับอะเพราะว่าเหมือนตอนนั้นอะแอร์เย็นด้วยแหละเอเอแอร์มันเย็นแล้วมันง่วงแล้วพอจะถึงมาสอบสินงก็มากองกันที่บ้านมนนานั่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา,าให้กูสอนทีเกตให้น,หนันน่นนู่นนี่วันในสอบเคอร์หัมันสอบใกล้ๆกลบ้านไงทีนี้เขาบอกว่าทําแบบนี้มันทําแบบนนนี้ฉัก็สอ มันทำแบบนี้ก็ดูเหมือนว่าโอเคจะเป๊ะแล้วคงจะอุดร้อยรั่วได้แล้วระดับหนึ่งพอไปสอบเสร็จปุ๊บออกห้องมาปรากฏว่าคําตอบไม่เหมือนกัน <c oughs> คําตอบป็นคนละที่คนละทาง<ต>เลยนะแต่ว่าแต่ว่ากลัวมันใจมากกูทําถูกหมดเออแล้วเราก็คาดว่าสมารรถนะมอขอเราจะต้อง,ม,องม,มันก็ต้องประมาณนี้ต้องประมาณนี้เพราะว่าสมรรถนะมอมอข้อสอบง่ายมากหมายถึงว่าตอนที่ซ้อมมาแล้วข้อสอบง่ายมาก พอไปสอบจริงปึ้งหน้าแรกยังได้อยู่เปิดไม่น้าถัดไปเท่านั้นแหละคือทำเนีไ<อ>ด้ว,ว่ามีรอยคอแต่แต่จะว่าคืนนี้ทำทำข้อสอบโดยการที่ไม่ได้เว้นก่อนแล้วทําไปหลังๆมาเริ่มเว้นไป <laughs> ไประมาณห้าหกข้อแล้วที่พอมันเริ่มเว้นไปเยอะแล้วพอไปถึงข้อแปดสิบจำได้เลยมันเป็นพาดอ่านอืซึ่งคันจิเยอะมากแลวเขาไม่ใส่คําอ่านมาให้ด้วยนะเราหาอ่านดูได้แบบมีแค่เนี้ยมันเป็นหนึ่งหน้ากระดาษม่เดียจะได้ออกมาจากข้อสอบปุ๊บแบบ ทุกคนพูดเป็นสิทธิ์เดียวกันหมดว่ามันไม่เหมือนที่เราซ้อมกันไว้เลยใช่คือมันยากจริงแต่ตกใจพูดตรงๆ,รงๆว่าคะแนนแพทเจ็ดจุดสดีกว่าดีกว่าสมรรถนะภาษาญี่ปุ่นใช่ก็ดีกว่าจริงแต่ดีกว่า,แ,วาแค่ไม่กี่คะแนนของครูก็จริงแต่บอกเลยว่าสมรรถนะมขอยากกว่าแพทเจ็ดจุดสอีกสมัยนั้นนะสมัยนั้นคือยากมากสมรตถนะภาษาญี่ปุ่นไม่มีคําอ่านตัวคันจิให้ตัวคันจิคืออะไรถ้าใครอยากรู้นะคะไปดูคลิปเก่านะเออซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นยากมากแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะดิ่งแบบ ดิ่ง30ข้อเพราะว่าอยู่ดีก็ประกาศกันมาเหลือเวลาอีก5นาที5นาทีแล้วเหลือแล้วกูเหลือ10ข้อแล้วกูดิ่งเลยนี่เหลือสิบห้าข้อแล้วมันเป็นพาร์ทอ่านทั้งหมด<ช>ไม่ได้มันคงต้องดิ่ง<ช>จริงๆตอ<ร>ะไรกก็คิดว่าแบบมันรู้สึกเหมือนมันทําได้แต่มันก็ไม่มั่นใจแต่มันรู้สึกว่าเหมือนมันทําได้แต่พอคะแนนออกมาก็แบบว่าโอเคดีอยู่ก็ได้อยู่ก็ได้สอบติดมานะคะด้วยคะแนนภาษาญี่ปุ่น เจเต็มร้อยมึงได้เท่าไหร่จำคะแนนไม่ได้แต่ถ้าจำรวมอ่ะคือ145ทั้งหมดใช่ไหมเราเกณฑนขั้นต่ำคือร้อยสคะแนนรวมทั้งหมดของสามวิชาคือส <45. S 1> ีิบห้เอาแต่ก่อนมาแท้ไทยอังกฤษญี่ปุ่นใช่อังกฤษเนีเ่ยสีซไทย30%ญี่ปุ่น30%นี่ได้อังกฤษสามสิบหกไทย60%ญี่ปุ่นเจสิบสอญี่ปุ่นอ่ะแบกมากพอรวมกันทั้งหมดแล้วมันได้ห้าสปนิดๆ ก็เลยสมเออมันก็มีโอกาสอยู่เพราะว่า50%นิดนเนาะแต่ทางที่ดีคือ60%จะเซฟสุดแต่ใดๆก็คือนะคะเป็นประสบการณ์อือเป็นประสบการณ์นั้นุนนี่แล้วตอนนี้ทุกคนก็ในกลุ่มมีกูคนเดียวที่ยังเรียนเองญี่ปุ่นอยู่ใช่ค่ะก็แหวกไปเลยไอพีเออแต่ละคนก็แหวกไปอันนี้ก็แต่ก่อนก็ค่อนอังกฤษนันลุนีวุ่นวายวุ่นวายกันไปแต่ก็รู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปได้ก็จะไม่เปลี่ยนอะไรก็จะขอไปเหมือนเดิม แต่ว่าจอนได้ว่ามีช่วงนึงที่ว่ามึงเคยหมดแพชชั่นว่าแบบเจอเรียนญี่ปุ่นมันยาก่าแบบเหนื่อยอมันหมดแพชชั่นมันมีทุกคนนั่นแหละใช่มี่เป็นช่วงนึงแต่ใดๆคือเป็นชีวิตมอปลายที่สนุกมากใช่มอปลายสนุกมากเลยนะทำกิจกรรมคือฉ่ำใดๆคือประสบการณ์ที่เราเล่ามาทั้งหมดก็มีทั้งดีและไม่ดีนะมันก็มีหลายเรื่องที่อยากเล่านะแต่ว่าเอาไว้ไว้ เก็บไปก่อนเอาไว้เรื่องเป้งๆว่าถ้าเราได้คือนั่งฟังได้ทั้งวันไปถึงว่านั่งพูดได้ทั้งวันอะเอาเรื่องเป้งๆนะค่ะจะไปขออนุญาตเพื่อนก่อนว่าเราได้ไหมนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพยายามเด่นก็จะพยายามทําคลิปแล้วก็จะพยายามรวบรวมเพื่อนนะคะก็ใดๆก็คือสำหรับวันนี้ ประสบการณ์การเรียนเอกญี่ปุ่นมปลายนะโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจระขขนแก่นของเราที่ได้รวบรวมมาก็อาจจะไม่แก่ครบทีมแต่ว่าก็เล่ลาให้ฟังประมาณนี้แต่มันสน,นุกนะเอาจริงใครที่อยากลองอเข้าก็ก็เข้าถองลองได้ค่ะ ่ไมยากก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด s ับ s c คร b e ให้ชตวลูกด้วยนะคะถ้าสวัสดีตัวลูกนะคะของเราก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลุกลืมอัด